คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย เฟรมแฮโทนิก ผลิตภัณฑ์บำรุงหนังศีรษะ ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ฟังสดพร้อมกันได้ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส ตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ คุณหยกแม่มณีอยู่ในสายกับพวกเราแล้ว ไปฟังเรื่องราวจากคุณหยกกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณหยก
สวัสดีครับพี่ออมสวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับผม
คุณหยกสะพานใหม่ฝนตกไหมคะ
หยกได้กลิ่นแต่ฝนน่ะหยกได้กลิ่นฝนอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อได้กลิ่นแบบเป็นเย็นๆฝนแต่ว่าฝนไม่ตกวันนี้โอ้โหชื่อเรื่อง เมคอัพคนตาย
อืม
เรื่องราวเรื่องยังไงคะ
จะบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสั้นๆอาจจะ
อืม
มันจะบอกว่าจะดูขำมันก็ไม่เชิงขำอะแต่คือหยกจะบอกว่า สำหรับคนที่ ไม่ค่อยสนิทกับพ่อ
ค่ะ
เหมือนจะสนิทนะแต่ว่าไม่ค่อยแต่ก็ดูแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่ารักกันอย่างห่างๆห่วงๆอย่างเงี้ย
อ่า
เรื่องเนี้ยคือมันเป็นเรื่องที่ตอนที่พ่อหยกเสียพี่ออม
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นอ่ะหยกต้องบอกว่า ภาวะของตอนช่วงที่ป๊าหยกเสียทำให้หยกรู้นะว่าหยกอ่ะเป็นภาวะซึมเศร้าเรื้อรังแล้วก็คือมันเป็นลักษณะคือมันเก็บอาการอะซึ่งเรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตเป็นปกติสามารถยิ้มได้ใช้ชีวิตประจำวันได้แต่เฮ้ยพอเรากลับเข้าห้องอ่ะมันเหมือนแบบว่า
อืม
เราถอดหน้ากากหมดแล้วคือหน้าเราตายอ่ะ
อ่า
แม้กระทั่งเราอยู่กับแฟนอ่ะแฟนคุยหัวเราะพาไปท่องไปเที่ยวคือเราหน้าตายใจอ่ะ
อืม
เราก็ไม่ตอนนั้นอ่ะเราไม่รู้เรื่องเว้ยพี่ออม
ค่ะ
จนกระทั่งบอกว่าเรามาหนักสุดอาการมันออกเด่นสุดก็คือตอนช่วงที่ป๊าเสีย ซึ่งตอนนั้นอ่ะก็คือเรารู้สึกว่า เฮ้ยทุกคนร้องไห้แสดงสีหน้าออกกันได้แสดงความรู้สึกออกกันได้อ่ะพี่ออมแต่หยกอ่ะไม่มีแม้กระทั่งน้ำตา
อืม
ไม่ออกเลย
ค่ะ
พยายามบีบให้ตายไงก็ไม่ออกทำได้เต็มที่คือมันแค่ตามันใสๆคอ ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันก็ ต้องยอมรับนะว่าคือนะช่วงนั้นอ่ะหยกยอมรับเลยว่ามันเป็นช่วงพีคของหยกที่สุดอ่ะ คือเราก็ทำงานนอกด้วย แล้วก็ คือเหมือนเราทำจะพูดว่าไงอ่ะเหมือนว่าเราพิสูจน์ตัวเองให้พ่อเห็น ว่าป๊าเนี่ยหยกออกมาทำงานก่อนเนอะแล้วก็กลับมาเรียนทีปริญญา3ใบอย่างเงี้ยอ่ะเรียนเสร็จปุ๊บอ่ะก็ออกมาอ้าวก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้าได้ไวคือกลับมาทำงานก็ไต่ระดับได้ไว
อืม ค่ะ
ทำงานนอกเงินก็เข้าซื้อนี่เงินสดได้ทำเงินสดได้
อืม
แล้วคือมันก่อนวันเกิดหยกแค่เพียง1อาทิตย์อะพี่ออม ถ้าถามว่าเนี่ยเดือนนี้คือเดือนที่ป๊าเสียก็ครบ13ปีพอดี
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นน่ะหยกก็เลยรู้สึกว่า เราก็ยังคุยเล่นกันอยู่ว่าเฮ้ยป๊าปีนี้ไม่ต้องทำกับข้าวนะเพราะว่าบ้านหยกอะวันเกิดคนในครอบครัวจะไม่ไปกินข้าวนอกบ้านจะเป็นธรรมเนียมเลยคือทำกับข้าวกินกันแล้วก็คือทำแบบอลังการเลยนะ
อืม
รู้ว่าเราก็เลยบอกว่าป๊า ปีเนี้ยอยากกินที่ไหนเดี๋ยวพาไปเลยกินเหล้าเข้าไปป้าเขาก็บอกว่าเนี่ยไปกินตรงแถวซอย39เนาะแล้วก็โอเคได้ แล้ววันที่ป้าเสียวันนั้นแม่บอกว่าแม่อยู่ๆแม่โทรมา หยกป้าไม่ไหวแล้วเราก็ อะไรไม่ไหวอะไรคือไม่ไหวเพราะป้าหยกไม่มีโรคประจำตัว
อืม
ไม่มีอาการอะไรต่างๆเลยแต่ว่าป้าจะชอบพูดเสมอว่าเขาอะอายุ50แล้วตอนนี้เขา59อะเขาได้กำไรมาแล้ว9ปีแล้วเขาก็จะพูดเสมอว่าบอกเนี่ยแจ้เนี่ยอัวเตรียมอันนี้ให้แล้วนะไอ้เพชรมันก็บอกว่าเรียนจบเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วเนาะไอ้หยกมันก็ส่งจนจบไอ้หยกมันก็บอกว่าเอาตัวมันรอดแล้วเนาะ
อืม
เขาก็บอกอย่างเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งอยู่ๆคือเขาก็คุยกับแม่ตอนที่แม่กลับจากขายของหยกเข้าใจว่าคุยแค่5นาที10นาทีแล้วป๊าคอพับไม่ใช่นะพี่ออม ป๊าคุยกับแม่4ชั่วโมง
อืม
แล้วก็แค่บอกว่าแจ้ขึ้นไปเอายาดมให้อัวหน่อย
อืม
พอมาลงมาเสร็จปุ๊บป๊าคอพับคือหน้าเขียวแล้วอะ ซึ่งตอนนั้นอะแม่โทรมาหยกก็ด้วยความตกใจตอนนั้นหยกทำงานอยู่แฟชั่นหยกก็รีบตีรถกลับมา
ค่ะ
เชื่อไหมว่ากลับมาเสร็จปุ๊บสิ่งที่หยกเห็นคือร่างป๊าคือโดนทุบจนแบบว่าช่วงอกอะคือเขาปั๊มจนช่วงอกมันเขียวไปหมดแล้วแล้วตาคือมันตาขาวเหมือนปลาตายแล้วอะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นอะคือหยกแบบว่า แม่ก็ร้องไห้แล้วแม่ก็บอกว่าป๊ายังหายใจอยู่มึงเข้าไปคุยกับป๊าสิมึงเข้าไปนี่สิก็บอกแม่ป๊าไม่อยู่แล้วแล้วเราก็เดินไปคุยกับหมอนะพี่ออมใช่ไหมทุกวันนี้หยกยังมีแผลเป็นอยู่เลยนะแม่ตีซะหยกหัวแตกอะเพราะหยกเป็นคนเซ็นเอาเครื่องออกซิเจนออกเอง
อืม
คือเรามองเห็นความเป็นจริงอะว่ามันไม่นี่แล้วเราก็แบบว่า
อืม
ก็คือเซ็นแต่ว่ายังขอให้ออกซิเจนอะยังอยู่พอรอให้น้องอะมาขอขมามากราบป๊าก่อน
ค่ะ
แล้วคือในเย็นวันนั้นนะหยกก็จัดการเคลียร์ก็ไปดิวที่วัดเสร็จปุ๊บก็กลับมาไอ้พวกอาเขาก็นู่นนั่นนี่แล้วก็ไม่อยากจะยุ่งคือเราสามารถทำเองได้พอวันรุ่งขึ้นเสร็จปุ๊บเราก็ตอนนั้นก็อยู่คนละที่กับที่บ้านเนาะ หยกก็เลยโทรมาถามบอกเพชรยังไงเพชรมันก็บอกว่าพี่หยกเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันที่โรงพยาบาลนะ มึงจะให้ ทางเจ้าหน้าที่เขาแต่งหน้าศพเลยไหมเพราะอันนี้คือแต่งตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
หรือมึงอยากจะมาแต่งเองเพราะมึงอะ คือป๊าเขารักมึงมากที่สุดอะแต่เขาไม่ค่อยพูด เราก็บอกว่ามันเหมือนมัน มีมาก <laughs> หลายพันคำ ในใจอะแต่เราพูดไม่ได้อะ
อืม ค่ะ
เราก็ยังมานั่งคิดว่าเฮ้ยจริงเหรอวะจริงเหรอวะในจังหวะนั้นพอเราไปถึงที่โรงพยาบาลอะพี่ออม เราก็ถามบอกว่าห้องอยู่ไหน ด้วยความที่หยกไม่รู้ว่าห้องดับจิตเขาให้เข้าไปแค่ครั้งละ1คน
อืม
ไม่รู้เลยพอเข้าไปเสร็จปุ๊บไอ้เราก็บอกว่าไอ้เพชรเข้ามาไอ้เพชรบอกอ๋อยกมือ bye bye เลยอยู่กับป๊าเลยมึงใช้เวลาช่วงนี้ให้มีความสุข อยู่ก็นิ่งเลยบอกอะไรวะแล้วก็บอกว่าพยายามที่จะออกไปแล้วบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าอ๋อได้1ท่านครับผมก็อ๋อโอเคเราก็เลยคิดว่าแค่แต่งหน้าไม่น่าจะอะไรมากมาย
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ว่ามันมี2เตียงพี่ออม มันมีอยู่2เตียงแล้วก็เป็นผ้าม่านที่มันเป็นขุ่นๆทึบๆหน่อย
อืม
มันก็จะรูดและไอ้ฝั่งของหยกอ่ะคือด้านหลังอ่ะก็จะเป็นตู้ ที่เก็บร่างผู้วายชน เป็นตู้สแตนเลสอะนะ
ค่ะ
เราก็ด้วยความที่ระหว่างที่เรา แท็บหน้าป๊าไปอะก็บอกว่าลงรองพื้นแล้วแท็บเกลี่ยให้มันเนียนก็บอกป๊าป๊าป๊าทำไมไม่รีบไปจังวะบอกเนี่ยเราก็พูดสิ่งที่มันอยู่ในใจเราเนาะ
อืม
พูดออกมาหมดไปเรื่อยๆ น้ำตามันเหมือนจะไหลแต่มันไม่ไหลไงมันได้แค่เสียงสั่นมันไม่บอกว่าน้ำตามันก็แค่คออยู่แค่นั้นแล้วมันก็ไม่ไหลอยู่พยายามบีบยังไงก็ไม่ไหล
ค่ะ
ก็พยายามบอกว่าเฮ้ยป๊า ทำไมไม่ลุกขึ้นมาดูความสำเร็จหยกก่อนวะทำไมถึงไม่นี่วะ แล้วบอกว่าสักพักหนึ่งมันเป็นเสียงนี้พี่อ๋อม มันเป็นเสียงเตียงที่มันเอียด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 
อืม
แล้วก็คือค่อยๆเหมือนเป็นการทิ้งน้ำหนักลงอ่ะเหมือนคนลงจากเตียงแล้วทิ้งน้ำหนักอ่ะ
ค่ะ
แบบ เหมือนรองเท้าเปล่าเหยียบที่พื้น ปุ๊บ หยกก็เริ่มเงียบ แล้วก็ค่อยๆแถบหน้าป๊าไปก็ไม่พูดระหว่างที่แถบหน้าป๊าไปเราก็ด้วยความที่เราก้มก้มมองหน้าป๊าอยู่เนาะ สักพักหนึ่งเสียงของผ้าม่านแก๊ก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 อย่างเงี้ย
อืม
เหมือนคนเลื่อนหยกก็ไม่กล้าที่จะว่าก็คือทำเรืองมอง เปิดตามองขึ้นปุ๊บเราเห็นเลยว่าผ้าม่านอ่ะมันเป็นการลู่ออกแล้วก็คิดในใจว่า เฮ้ย มันให้แค่คนเดียวที่เข้ามาไม่ใช่เหรอวะ
อืม
พอผ้าม่านมันเหมือนว่า เปิดออกมาได้แค่ช่องประมาณคนลอดเข้ามาได้อะพี่ออม
ค่ะ
เท่านั้นอะกลิ่นมันมากลิ่นมันโชยมาเรื่อยๆ
อืม
มันเป็นกลิ่นคาวเลือด กลิ่นคาบน้ำเหลืองพวกเนี้ยมันเริ่มคาวขึ้นคาวขึ้นจนเป็นแบบหยกอะจะสำลักแล้วแล้วหยกก็บอกว่าป๊าไม่เล่นอย่างนี้นะ มันไม่ใช่เสียงคือเราคิดว่าเป็นป๊าแบบว่าป๊าหยกชอบแกล้ง ไม่ใช่มันเป็นเสียงค่อยๆเดินแล้วมันเดินลักษณะคือเหมือนลากขาคือข้างหนึ่งมันแปะแล้วก็คือ
อืม
แปะคือแล้วค่อยๆเอามือ จับ ไอ้ตรงไอ้ที่มันเป็นด้านหลังหยกที่มันเป็นตู้สแตนเลสอะที่เก็บผู้วายชนอะ
ค่ะ
ปึ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยหยกก็สะดุ้งละก็บอกไม่เล่นอย่างนี้นะ แล้วสักพักหนึ่งมันเป็นเสียงที่มันเข้ามาทางหูขวา แต่งหน้าสวยเถอะแต่งให้กูหน่อยสิ
อุ๊ย ขนลุก
เป็นเสียงผู้หญิงและเป็นเสียงแหบๆแบบว่า เหมือนพยายาม เหมือนเขาเรียกว่ามันเหมือนว่าคือพูดไปแต่ช่องลมอ่ะมันมีช่องลมในคอแล้วคือมันมีกลิ่นที่มันตีขึ้นมาอย่างเงี้ยพี่ออม
อืม ค่ะ
หยกก็นิ่งเลยแล้วหยกก็ค่อยๆแท็บมาช่วยหยกด้วยนะป๊าไม่เล่นอย่างนี้นะป๊าแกล้งอยู่หรือเปล่าแล้วก็นั่งแท็บไปแล้วบอกว่าจากที่กำลังคุยกำลังตึงๆกับพี่ออมมันกลายเป็นว่าเราต้องบอก
อืม
ป๊าแกล้งหรือเปล่าเนี่ยป๊าถ้าป๊าไม่ได้แกล้งป๊าช่วยหยกด้วยนะหรือว่าสักพักหนึ่งอ่ะ มันเป็นลักษณะคือเหมือนค่อยๆ โยกตัวแล้วก็ลากตัวเองไปแล้วมือก็ไปเท้ากับไอ้ตัวตู้เก็บผู้วายชนมันก็ตึงตึง
อืม
อย่างเงี้ยคราวนี้คือหยกเลยว่าไม่ใช่พ่อกูแล้วล่ะ แล้วก็มากระซิบอยู่ข้างหูซ้ายคราวนี้ด้วยความที่ว่าตาซ้ายเราอ่ะมันเราต้องมองทางหน้าพ่อเรา
ค่ะ
มันก็ทำให้แบบว่ามันชำเลืองเห็นได้ชัดเลยมันเป็นลักษณะของหน้าของ ปลอยผมอะที่มัน ค่อยๆตกลงมา แล้วบริเวณหน้าซีกขวามันเหมือนไปแถกถลากกับพื้นถนนอย่างเงี้ย
อุ๊ย
แล้วมันก็เป็นลักษณะคือมันมีอันทั้งเลือดทั้งเนี่ยที่มันเป็นคราบต่างๆอะเยิ้มออกมาแล้วมันก็ยังมีซึมออกมาเรื่อยๆแล้วกลิ่นมันก็เริ่มแรงขึ้นอ่ะพี่ออม
อืม
กูบอกว่ามึงแต่งหน้าสวยจังมึงมาแต่งให้กูหน่อยสิ
อุ๊ย
พี่ออมตอนนั้นอ่ะมันคือ9 โมงเกือบ10 โมงอ่ะหยกก็นั่งหยกก็แถมป้าช่วยหยกด้วยป้าช่วยหยกด้วยแล้วสักพักหนึ่งเขาตะโกนเสียงดังมึงไม่ได้ยินที่กูพูดไง
เออ โอ้โฮ
กูบอกมึงแต่งหน้าสวยจังมึงมาแต่งให้กูหน่อยเท่านั้นแหละคือหยกคือปล่อยทุกอย่างแล้วก็คือพยายามวิ่งแล้วมันเป็นเสียงของข้างหลังที่มันลักษณะเหมือนลากขาแล้ววิ่งตามมันตึกตึกตึกอย่างเงี้ยแล้วก็เอามือเท้ากับไอ้ตู้สแตนเลสอะตึ้ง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 อย่างเงี้ยสักพักหนึ่งคือหยกมาถึงที่หน้าประตูแล้วหยกก็เคาะประตูแล้วมือถือก็กดไอ้เพชรมึงรับสายได้น้องชายหยกอะมันอยู่แค่เยื้องกับประตูอะเราก็เห็นแล้วเราก็ทุบประตูไอ้เพชรมึงเปิดประตูหน่อยแล้วพอหยกพยายามดันแล้วมันไม่เปิดพี่ออม
อื้อฮือ ค่ะ อา ค่ะ
หยกก็พยายามหันมามันเห็นแค่ หยกจะบอกว่าคือพอหยกหันไปที่เตียงมันเป็นลักษณะคือมันเห็นแค่ผ้าคลุมมันสะบัดผ้าคลุมที่มันเป็นพลาสติกหนาๆเนี่ยนะ
อา
มันสะบัดได้อะมันต้องใช้แรงนะพี่ออมแล้วมันก็เป็นเสียงดังตึกตึกตึกแล้วตรงพื้นมันคือรอยเท้าในลักษณะของการลากขา
อืม โอ้โฮ
แล้วก็เป็นรอยเท้าของคนหนึ่งขาอย่างเงี้ยคือหยกก็แหกปากไอ้เพชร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 สักพักหนึ่งมึงอย่ามายุ่งกับลูกกูแล้วก็คือกรี๊ดแบบว่าคือเหมือนโดนกระชากหัวไปอย่างนั้นอะ
อ้าว
เป็นเสียงของพ่อหยกพี่ออม
อุ๊ย
แล้วก็คือเข้าไปในม่านของพ่อหยกอ่ะแล้วเสียงมันก็กรี๊ดกรี๊ด อย่างนั้นอ่ะกูจะให้มันแต่งหน้ากูแล้วพ่อกูมึงอย่ามายุ่งกับลูกกูแล้วก็พยายามที่จะ เขย่าประตูแล้วก็โทรหาไอ้เพชรพี่ออมเชื่อไหมว่าคือไอ้เพชรก็ไม่รับสาย แล้วมันอยู่ห่างกันแค่ประตูกั้นมันไม่มีใครเห็นหยกเลยนะ
โอ้แปลก
มันเป็นช่วงเวลาคือบอกเลยใช้เวลาที่อยู่ในนั้นนะประมาณ20 นาทีพี่ออมเป็น20 นาทีที่เราทรมานมากจนหยกแบบว่าคือไม่ไหวแล้วว่าคือ แล้วแบบว่าเสียงมันก็ตึงตังตึงตังแล้วมันก็ตุกตุกตุกแล้วมันก็เป็นเสียงเหมือนว่าเหมือนคนอ่ะ
อืม
หลังแบบว่าเหมือนโดนผลักเอาหลังไปกระแทกกับไอ้ตัวตู้อลูมิเนียมอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอาตัวไปซุกอยู่ตรงขอบประตูมุมประตูแล้วก็ก้มหน้าแล้วก็พยายามกดอ่ะเรียกไอ้เพชรอ่ะแล้วก็คือทุบประตูไปด้วยอ่ะ
อืมๆ
พี่ออมไม่มีใครได้ยินหยกอ่ะจนหยกค่อยๆเงยหน้ามาพี่ออมหยกคิดว่าพ่อหยกมาหยกยังแอบหวังนะว่า อย่างน้อยๆเป็นผีพ่อกูก็ยังดี
ค่ะ
ไม่ใช่ พี่ออมมันเป็นขาคือขาที่เละไปข้างนึงอะ
ว้าย
แล้วลากขามาพร้อมกับขาข้างหนึ่งที่ลากมาแล้วก็คือแกว่งมาเลยอะ
อืม
กูบอกให้มึงมาแล้วก็คือยังพูดไม่ทันจบแล้วก็คือเหมือนเขาหงายหลังเหมือนโดนกระชากหัวกูบอกอย่ามายุ่งกับลูกกู
เออ
แล้วก็คือกรี๊ดแล้วก็คือคราวนี้เข้าไปที่หัวเตียงเขาเลย เท่านั้นแหละคือหยกก็ทุบแบบเต็มที่คราวนี้เต็มแรงแบบสุดพลังเลยปั้งไอ้เพชรก็เปิดมามีอะไรมีอะไรหรอแล้วก็คือไอ้เพชรหันไป มึงอยู่คนเดียวใช่ปะ
อืม
แล้วกลิ่นคาวนั้นน่ะยังจางๆอยู่อ่ะ ไอ้หยกก็เลยบอกว่าด่าไอ้เพชรเลยบอกกูโทรหามึงอ่ะเป็นกี่สิบสายทำไมมึงไม่รับวะทำไมมึงไม่ได้บอกกูไม่ได้ยินไม่รู้เรื่องหาเลยไม่รู้อะไรเลยสักอย่างเลยหยก
อืมๆ โอ้โฮ
จนหยกออกมาคือจังหวะที่ออกมาเราเห็นเลยว่าคือมันเป็นเสื้อของพ่อที่เขาแต่งให้ในงานศพคือแต่งให้ก่อนเข้าโลงซึ่งมันเป็นชื่อเสื้อที่ป๊าชอบมากอ่ะ
ค่ะ
เห็นเสื้อนั้นอะคือมันเป็นปลิวไสวแล้วว่าอยู่ในบริเวณช่วงเตียงเขาอะ
เออ
หยกก็เลยเล่าเรื่องเนี้ยให้เพชรฟังกับแม่ฟัง ตกลงทุกคนร้องไห้อีหยกไม่ได้ร้องไห้ไงคือกูร้องไม่ออกกูหัวใจจะวายตายแล้วค่ะ
เออ
เนี่ยแหละเนี่ยเรื่องสั้นๆที่เกี่ยวกับพ่อ
โอ้โฮ ช็อก ลองนึกไปพร้อมๆกันนะคุณผู้ฟัง ห้องดับจิต ในนั้นน่ะมีเรา เป็นคนอยู่แค่คนเดียวนะ
ใช่
ที่เหลือ ศพหมดเลย
ถูก
แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ โอ๊ยคือ เห็นวิญญาณทะเลาะกันน่ะ พ่อทางฝั่งพ่อของคุณก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณหยกด้วยนะคะ
ครับ
เนาะแล้วก็ โอ้โฮ ตอนนั้นได้แต่อธิษฐานว่าพ่อ ช่วยด้วย
ป๊าช่วยด้วยป๊าช่วยหยกด้วยเขาเพราะเขารู้ว่าตั้งแต่เด็กอะหยกเป็นคนกลัวผี
เออ อืม
เป็นคนกลัวคือมันไม่เชิงว่าคำว่ากลัวผีพี่ออมหยกไม่ชอบลักษณะคือมา
ค่ะ
jump scare ใส่หน้าอย่างเงี้ย
อาๆๆเออ
แค่อย่างเงี้ย มันจะมีอยู่สองอย่างคือถ้าหยกไม่นิ่งหยกไม่นิ่งคือหยกต่อยเลย
ค่ะ
นั่นแหละมันมีอยู่สองอย่างแต่คือเราจะจิตเสียแล้วเราจะบอกว่ารู้สึก panic ไปสักพัก
อา
คือวันหนึ่งเต็มๆอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าตระหนกไปเลยอย่างเงี้ย เราเลยไม่ชอบแบบว่า feel มา jump scare ใส่แต่คราวเนี้ยพอหลังจากที่ก่อนจะออกมาในช่วงที่ลำเลียงศพป๊าเคลื่อนศพป๊าไปที่วัดอะ
อืมๆ ค่ะ
หยกก็เลยถามเจ้าหน้าที่ขอโทษนะพี่เตียงข้างๆอะ ผู้หญิงปะ
เออ
อ้าวไปเปิดดูเหรอเนี่ย เด็กแว้นหัวถลากถากกับพื้นหน้าเละไปครึ่งนึง
โอ้โฮ
ขาเนี่ยเละไปข้างห้อยมาเลย
เออ คือถ้าเกิดมองในมุมนั้นก็คือเขาอาจจะไม่ได้มีญาติหรือว่าอะไรมาเจ้าหน้าที่มาดูแลอะ
ก็บอก
ก็เป็นได้พอเห็นคุณหยกไปแล้วมันเป็นช่วงเวลาประจวบเหมาะ
ใช่ ใช่
พอดีกันเลยแต่แบบโอ้โฮมาดีๆก็ได้ไหมอะมาอย่างเงี้ยไม่ไหวนะ
คือมาอย่างนี้ไม่ช่วยนะ
โอ้โฮ
ตั้งหลักได้นี่สาปแช่งด่ากลับเลยนะ
มาพูดอะมาพูดแบบ แต่งให้บ้างสิแล้วพอไม่ยอมแต่งมาแบบโอ้โฮ เกรี้ยวกราดอะ
แล้วก็ ใช่เกรี้ยวกราดแล้วพี่ออมแล้วบอกว่าพอหลังจากเคสนี้ไปอ่ะ
อืม ค่ะ
มันเหมือนเป็นช่วงจังหวะมั้งแล้วว่าพอ ช่วงนั้นนะก็คือว่าอยู่ๆเพื่อนก็ทักมาพอหลังจากป๊าเสียไปเนอะอันนี้บอกว่าเหมือนเป็นธรรมทานแล้วกันเนอะ
อืม ค่ะ
คือ ด้วยความที่เพื่อนหยกอ่ะก็คือว่าส่วนมากก็จะเป็นพวกพริตตี้ถูกป่ะ
อา
นางก็จะบอกว่าเมาท์มอยแล้วมันก็บอกว่ามึง เครื่องสำอางมึงอ่ะ แทบจะไม่ได้ใช้เลยอ่ะ อีทฤษฎีผู้ติดตามอ่ะหมดอายุบ้างหรือยังวะ
อาๆ
เราก็ เออวะผู้ติดตามแต่ซื้อเยอะกว่าชาวบ้านเขาตลอดเลยกู
อืมๆ
ก็เลยว่าบอกก็เดี๋ยวกูไปคัดให้มึงจะเอาไปทำอะไรหรอก็บอกน่ะแล้วในจังหวะนั้นเราก็ไม่รู้พอรุ่งขึ้นมันก็วันหยุดเราพอดีมันก็บอกว่าอีข้าวโอ๊ตนั่นแหละอีข้าวโอ๊ตนางก็เลยบอกว่ามันเดี๋ยวกูพามึงไป รวบรวมเครื่องสำอางของหยกอะได้ถุงใหญ่ๆประมาณ2ถุงพี่ออม
ค่ะ
มันพาหยกไปศิริราช พาไปบริจาคเครื่องสำอางในการแต่งหน้าศพ
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นประมาณสัก3 วันมั้งอยู่ๆคือหยกอาจจะเป็นคนไม่ค่อยฝันแต่ถ้าฝันน่ะมันจะเป็นเหมือนว่าฝันย้ำคิดแบบว่าจะย้ำอยู่กับเรื่องเดิมๆอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ขั้นต่ำเลย3 วัน 7 วัน
อืม
ฝันอยู่ๆก็ฝันมาว่า มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาสวัสดีครับแล้วก็เฮ้อ ในใจในฝันนะกูมีลูกมีผัวแล้วค่ะ
อา
แต่ว่าในฝันเขาบอกว่าขอโทษนะครับช่วยแต่งหน้าให้ผมหน่อยได้ไหมผมจะไปงาน
อืม
แล้วก็เฮ้อ ไม่มีเครื่องแต่งหน้านะครับไม่เป็นไรครับแล้วเขาก็ควักมาแล้วก็คิดในใจว่าโอ๊ยอีห่าใช้แป้งยี่ห้อเดียวกับกูเลยแล้วก็แบบว่าบอกแต่งบางๆสไตล์ผู้ชายได้นะครับแต่งยังไงก็ได้ครับแล้วเราก็บอกในฝันนะเราก็แต่งไปสักพักหนึ่งพอคนนี้ลุกไปเสร็จปุ๊บเป็นผู้หญิงมาเป็นผู้หญิงวัยกลางคนมาหนูจ้าหนูจ้าช่วยแต่งหน้าให้ป้าหน่อย
อืม ค่ะ
แล้วก็เอาเครื่องสำอางแบบเดียวกับที่เราเอาไปบริจาค
อืม
แต่มันตอนนั้นเรายังไม่ปักใจเชื่อแต่พี่ออมเชื่อไหมว่าหยกฝันอย่างเงี้ยทั้งคืน
อืม
จนหยกรู้สึกว่าพอหยกตื่นเช้าขึ้นมาพี่ออมแขนหยกล้า
อุ๊ย
แขนล้าจริงๆ แล้วบอกว่าเรารู้สึกว่าบอกทำไมกูต้องมาแต่งหน้าให้วะมันไปหาคนอื่นแต่งไม่ได้หรือไงวะ
อืมๆ
แต่พี่ออมเชื่อไหมว่าปีนั้นทั้งปีอะ หยกจับอะไรอะคือทำมาค้าขึ้นหมดเลยอะ
โอ้โฮ
แล้วบอกว่าไป
อืม
วัดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะบอกว่าจะเป็นวัดประจำใช่ไหมเขาก็บอกว่าโอ้ ป๋ามากันเต็มเลยบอกดีแล้วแหละบอกเนี่ยช่วยให้เขาบอกว่ามีความสุขก่อนไปปรภพ
อืม
แล้วก็บอกว่าคือยังไงอะพระก็บอกเออน่ะบอกทำอย่างเงี้ยดีแล้วแหละพยายามทำทุกปีนะ แต่หลังๆมาคือไม่ค่อยได้ซื้อแล้วไงไม่มีงบจะซื้อ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้บริจาคก็บอกว่าก็คือพอรวบรวมได้อย่างเงี้ยบางทีว่า บางทีมีของเหลือๆของแม่หรืออะไรเงี้ยหยกก็จะรวบรวมนะแล้วก็ยศเนี้ยมันก็จะมีหลายมูลนิธิอะที่แบบว่า
อืม
เขาจะรับแบบว่าไปแต่งหน้าศพอันนี้ก็เหมือนบอกบุญแล้วกัน
อืม
นะครับ
ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ฟังขออนุญาตนิดนึงคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณหยกเป็นคนมีเซนส์ถูกต้องไหมคะ
อย่าบอกว่าหยกมีเซนส์เลยพี่ออมคือบทมันจะจูนติดมันก็จูนติดของมันเองอะ
เพราะว่าพูดตรงๆว่ามันอาจจะเป็นเรื่องแบบเข้าใจยากนิดนึงว่าโอ้โหเห็นเป็นแบบเป็นเสื้อเป็นวิญญาณมาอยู่ตรงหน้าเลย แต่ถ้าเกิดใครไม่เจอจะไม่รู้คุณหยกว่าจะเป็นช่วงที่มีเซนส์พอดีแล้วก็อย่าลืมว่าเหตุการณ์วันนั้นที่เกิดขึ้นน่ะคือคุณหยกเข้าไปแต่งหน้า
ช่วงที่ดาวแล้วจิตตกด้วยนะ
เหมือนเป็นช่วงที่อาจจะแบบ เขาเรียกว่าจิตอ่อน
ใช่
อาจจะเป็นช่วงจิตอ่อนก็ว่าได้แต่ว่าพอฟังเรื่องจากคุณหยกเนาะคิดเลยว่า พ่อแม่เราเนาะ
คือพูดง่ายๆอ่ะคือ
ถึงแบบ
มีโทรศัพท์เครื่องละเป็นแพงอ่ะหลายหมื่นอ่ะถ่ายคนอื่นถ่ายได้ทำไมไม่ถ่ายพ่อแม่ตัวเองมั้งอ่ะ ตอนนี้ทุกวันนี้คือหยกคิดเลยนะว่าแม่อยากถ่ายตรงไหนถ่ายเถอะค่ะอยากถ่ายเลยถ่ายเถอะค่ะอยากแต่งอะไรให้สวยแต่งเถอะค่ะทำเถอะค่ะทำให้มันมีความสุขแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เยอะๆ
ค่ะ เขาบอกว่าพ่อแม่นี่ทำให้ลูกจนกระทั่งหมดลมหายใจ
คือ วินาทีสุดท้าย
วินาทีสุดท้ายของชีวิตแม้กระทั่งไปแล้วอ่ะ
จริงๆจริง
ก็ยังขอทำหน้าที่ปกป้องลูกตัวเอง
ก็ยัง ใช่จริงอันนี้คือเชื่อ <chuckles> นั่นแหละครับก็คือคนในครอบครัวคือเอาง่ายๆเลยก็ บางทีเราอาจจะว่าใช้ชีวิตแบบว่าข้างนอกมากอย่างเงี้ยอาจจะเห็นแบบว่ากลับมาหงุดหงิดเรื่องงานกลับมาที่บ้านมาเสร็จปุ๊บอาจจะเผลอแวดตวาดใส่ที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม
หยกก็เป็นก็บอกว่าแต่พอนึกขึ้นได้เสร็จปุ๊บว่าคุณนายไก่กินข้าวไหมล่ะไปกินตีน้อยไหมล่ะมันจะมีวิธีง้อของเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
นั่นแหละคือพยายามเห็นคนในบ้านเป็นสิ่งสำคัญที่สุดก่อนอันดับหนึ่ง
เพราะบางทีเนอะเราแบบ
เนาะ
เกรงใจคนอื่น มากกว่าคนในครอบครัวเรา
ใช่
เพราะเราคิดว่ากลับมาก็เจอจะพูดยังไงก็ได้สุดท้ายเขาก็ยังอยู่กับเราอ่ะก็อยู่บ้านเดียวกันก็ไม่ต้องถนอมน้ำใจกันมากก็ได้ยังไงก็ได้อะไรก็ได้แต่คนข้างนอกเนี่ยโอ้โห เราพูดเพราะเราเกรงใจเราแบบนู่นนี่นั่น
พะเนาพนอเหลือเกินเกรงใจ กลัวเขาโกรธกลัวเขาเกลียด
จนบางทีเราลืมไป ว่าทุกคนไม่ได้เป็นอมตะไปตลอดนะ
ใช่ คือคนใกล้ตัว
เสียใจที่ไหนจากที่อื่นอะสุดท้ายก็ต้องกลับมาซบอกพ่อแม่อยู่ดี
พ่อแม่คนใกล้ตัวคนในครอบครัวดูแลเราดีที่สุดจริง
แต่ถูกต้องไหม เออ safe zone ของเรา
ใช่
เนาะโอ้โหเรื่องนี้คุณหยกพีคมากๆนึกถึงแบบ
นั่นแหละ
นึกภาพแล้วแบบ โอ้โห ไม่รู้เราไปหลุดอยู่ในช่วงเวลาอันนั้นได้ยังไงอะ เนาะ
จิตเสียจิตเสียในช่วง20นาทีมันเป็นช่วง20นาทีภายใน20นาทีนั้นนะ
อืม น่าจะ
ที่แบบว่า หยกยอมรับเลยนะว่าช่วงนั้นคือเป็นสิ่งที่หยกกลัว
ค่ะ
มากที่สุดเป็นอันดับ2ในชีวิตหยกเลยนะ
อืมโอ้โหกว่าจะผ่านพ้นช่วงนั้นไปนะจังจะแบบนานมากๆอะ
ใช่
เนาะก็มาเป็นเรื่องเหตุการณ์นี้ออมก็จะบอกว่าเมื่อกี้คุณหยกบอกไปแล้วว่าสามารถบริจาคได้เพราะว่าออมก็เคยบริจาคทางไปรษณีย์เหมือนกันคุณหยก บริจาคเครื่องสำอางเนาะถ้าเกิดใครไม่สะดวกไปก็บริจาคได้เหมือนกันเนาะก็ขอบคุณคุณหยกมากๆเลยนะที่วันนี้มาถ่ายทอดแล้วก็เล่าให้ฟังกันฝากช่องทางติดตามธุรกิจ
ใช่มีทางไปรษณีย์ก็มีเออ ใช่ นะ
ล้านแปดธุรกิจหน่อยดีกว่าค่ะมีธุรกิจอะไรบ้าง
อย่าบอกเป็นธุรกิจเพิ่งจะเริ่มทำเด็กน้อย
อันน่ะนะปังแน่นอนค่ะมีอะไรบ้างคะคุณหยก
อ่ะ หลักๆเลยก็มีทำก็ยังเป็นข้าวขาหมูครับผมก็ยังขายก็คือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์3วันเนาะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของน้องชายผมก็คือจะเป็นคอนโดของ Land and House ที่น้องชายทำประจำอยู่ในส่วนของบริษัทที่ทำเองของน้องชายก็จะเป็น
อืม
Renovate ของ Build Me
ค่ะ
นะครับชื่อบริษัท Build Me แล้วก็อันนี้ก็ฝากเลยอันนี้ของแม่ครูยกเองก็คือของแม่ครูอ้ามอยู่ที่หัวหิน
ค่ะ
88ครูอ้ามสักคิ้วนะครับสักคิ้วหัวเฮงจ้ะแล้วก็ของยกเนี่ยก็คือว่าเริ่มมาสักคิ้วตอนนี้ก็หานางแบบอยู่ก็คือว่าพยายามฝึกมืออยู่
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้ hair stroke ไปคนนึงแต่คือเกร็งจนแขนตกไปข้างนึงก็ ตอนนี้ก็ต้องกลับมานั่งเกาไอ้นี้ก่อนรอให้แขนหายแล้วก็จะกลับมาเริ่มหา
อ๋อ
hair stroke แล้วก็สักปากจ้ะ
อืมเอาเป็นว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็หายไวๆ
ครับขอบพระคุณมากครับ
จะได้ลุยธุรกิจต่อเลยนะคะยังไงดูแลสุขภาพด้วยนะ
พี่ออมด้วยเช่นกันครับ
เช่นกันขอบพระคุณมากๆเลยที่มาเล่าให้ฟังดีใจมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับผมสวัสดีครับ
ครั้งหน้ามาคุยกันอีกนะ
ได้เลยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ